เทย่าโรเจอร์ปล่อยแฟชั่นเด็ดก่อนคลอดชุดตาข่ายบางแย่งซีน สำหรับเทย่าโรเจอร์นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะตั้งครรภ์อยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ลดดีกรีความแซ่บแต่อย่างใดค่ะ ล่าสุดก็ได้ปล่อยแฟชั่นเซ็ตใหม่นะคะ เป็นภาพถ่ายก่อนคลอด baby นั่นเอง บอกเลยว่าแซ่บจนทำ Instagram ลุกเป็นไฟเลยล่ะค่ะ ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างหนุ่มมิก้าชูนวลศรีและสาวเทย่าโรเจอร์ ที่ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่กำลังมี baby ตัวน้อยอยู่ในท้อง รอเวลาที่จะออกมาลืมตาดูโลก โดยหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้เข้าพิธีวิวาห์สุดหวานริมทะเลไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา และตอนนี้สาวเทย่าก็กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอดแล้วล่ะค่ะซึ่งแม้จะเป็นคุณแม่ท้องโตแค่ไหน แต่ความสวยความเฟิร์มความเป๊ะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ล่าสุดนะคะ สาวเทย่าเนี่ยก็ได้โพสต์รูปภาพถ่ายเซตใหม่ค่ะ โดยเธอนั้นได้สวมใส่ชุดเดรสลายปักคล้ายตะข่ายซีทรูบางจนเห็นทะลุถึงข้างในเลยทีเดียว แน่นอนว่าภาพเซตนี้นะคะ เซ็กซี่อย่างมากเลยล่ะค่ะ ทำให้หลังจากที่รูปนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะคะ นอกจากจะมีชาวเน็ตมากระหน่ำกดไลค์แล้ว มาคอมเมนต์ก็ยังชื่นชมไม่มีพักเลยล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่าถึงแม้จะเป็นคุณแม่แล้วแต่ความแซ่บก็ยัง top form นะจ๊ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ